สวัสดีครับ ผมทีมงาน สี่สิบเก้า บาทสติกเกอร์ วันนี้จะนำเสนอสติกเกอร์พิมพ์หมึกขาวมาให้รับชมกันว่าแตกต่างจากระบบสีสีอย่างไร อ่ามาดูตัวอย่าง นี้เป็นตัวอย่างจากทางร้านที่พิมพ์ออกมา ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ อ่า ตัวหนังสือมันจะเป็นสีขาวประมาณนี้ ก็จะนูนๆออกมา สีขาวเนี่ยจะเป็นสีพิเศษครับ มีแค่ไม่กี่ที่ที่รับทำในระบบ inkjet ณตอนนี้ เพราะด้วยการดูแลที่ยาก และราคาหมึกเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ทางเราก็ยังรับทำและผลิตเหมือนเดิม หมึกที่เราใช้ เป็นหมึกแท้แน่นอนจากโรแลนด์ เหมือนที่ผมเคยอัดคลิปหลายๆคลิปให้ดูกัน ของแท้จากโรแลนด์ ทุกอย่าง ใช้ของแท้หมดของเรา มั่นใจได้เลยว่าสีที่ออกมาจะขาวแน่นอน ไม่หมองคล้ำอ่า อันนี้ เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูว่าสติกเกอร์สีขาวเนี่ยเมื่ออยู่บนผลิตภัณฑ์เนี่ย มันจะมีความสวยงามและสินค้าจะดูพรีเมียมขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ลองติดมาให้ดูนิดนึงแล้ว อ่า ถ้าหลอดเป็นสีเข้มสีทึบติดกับสติกเกอร์ใสพิมพ์หมึกขาว มันจะมีความโดดเด่นออกมา เนี่ย ค่อนข้างแน่นอนครับว่าความสวยงามมีให้เห็นแน่นอน กับสติกเกอร์ใส พิมพ์สีดำมาจะกลืนกับผลิตภัณฑ์ถ้าผลิตภัณฑ์เป็นสีดำ อ่าเนี่ย สีขาวเนี่ยถ้าพิมพ์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์สีทึบ นี้ผมลองพิมพ์แล้วแปะดูในสติกเกอร์ที่เป็นสีสว่างก็คือสีแดงอ่า มันก็ยังมี ความโดดเด่นอยู่ในตัวของมัน นี่แหละครับที่เราเขาเรียกว่าสีพิเศษอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทั้งสามช่องทางเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆก็ โทรมาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม